สวัสดีครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งหนูนาเด้อคือเอาเพิ่นอยากได้หนูนาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาไปเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่นต่อไปติเพิ่นอยากลองเบิ่งเลยสิแบ่งปันเพิ่นไปลองเบิ่งเลี้ยงลองเบิ่งตาอยู่นี่โอ้ยออกลูกดี
สวัสดีครับ
คือเดี๋ยวนี้เฮ็ดท่อน้ำกับบ่ทันบัดนี้ลูกออกหลายเงินเอาเนี่ยกำลังอันชุ่มชุ่มลูกใหญ่มันกำลังสิแบ่งให้เอาเพิ่นไปแม่พันธุ์ เดี๋ยวมันจะ ออกง่ายจักหน่อย อ่ะทายลงปุ๊บ
ป๊าด
นั่นละ
กำลังงามกำลังงาม
นี่ละ อืม เดี๋ยวนี้อยู่ฟาร์มมันมีอยู่สามสิบกว่าขั้วพุ่นเดี๋ยวนี้ที่ออกมาตั้งแต่ซ้ำนี่ล่ะนี่ถึงฮอดแดงๆอยู่ก็มีออกมือขึ้นนี่ก็มีมือว่านก็มีนี่ล่ะ เนี่ย แม่หนึ่งกับลูกก็หลายดอกซ้ำนี่ล่ะนี่นั่น บานจีตักให้เอาเพิ่นไป เลี้ยงบานนี่
ก็ออกเรื่อยๆแล้วนี่นี่
อืมออกเรื่อยๆเอานั่นน้อยเด้อตอนหนูห้องบ่ได้อยู่ก็มันมันอยากมันอยาก
นี่บ่
มันอยากแทะจักหน่อยนะอืมกัดเบิ่งว่า เออเอาปลูกไว้ซะก่อน อันนี้เอาอันนี้ เพื่อให้ก็จำเป็นอีหลี <laughs> ครับมัน
ฟ้าตัวนี้ดิ
งั้นเอาไว้หั่นซะก่อน มันบ่ได้นั่นคือเพิ่นต้อง
ไปบ้านไหมไปอยู่บ้านไหม
ไปทุกพ่อพันธุ์ งับออก มันกัด บ่ได้คุกคีกับมันก็ไปหลายอย่าง ย่ำมือแรงเกียเงี้ยพอได้เอามาไว้เที่ยเดียวมันก็เลยอยาก นั่นแน่ เนาะได้รู้ดูแลมันทุกมือก็แค่อยู่
พ่อเอาหยังเป็นเหยื่อนี่จ้า
เนี่ยก็คือข้าวเปียก มันได้หลายอย่าง
ข้าวเปลือกหัวอาหาร
เขา ข้าวเปียกหัวอาหารหมูหัวอาหารหมูน้อยน่ะก็ได้ แล้วก็ข้าวปลายปลายเขาหนึ่งก็ได้แล้วก็หญ้าหญ้าขนก็ได้หญ้าเนี่ยเปียกก็ได้กินได้ทุกอย่าง เลี้ยงง่าย เปียกมือละเทีย
สะอาด
ต้นทุนนี่สูงบ่ค่ะพ่อ
บ่ต้นทุนบ่สูงก็มีแน่แต่ เททอเทหยังนี่ล่ะมันชื่อ วัสดุมาพวกปูนหินทรายล่ะเททอทอก็เทเอาเอง
อ๋อท่อท่อที่เป็นบวกนี่คือคือพ่อเทเองแม่นบ่จ้า
แม่นแม่นเทเองเบิด มันก็เลยอยากซ่าจักหน่อยพอพิมพ์มันบ่หลายพิมพ์มันมีพิมพ์เดียว เลยซ่าเพราะว่าเฮาไปลงทุนส่วนหลายคือเพิ่น เขาเฮ็ดไปตามแห้งของเฮานะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือ ออกดีหนูมันเป็นหมูฟาร์มเขาลูกไส้มาให้แต่ฟาร์มยังไงเขาเจ้า เอามาบัดนี้มันออกลูกดีแต่ก่อนนั่น
นี่ครับพ่อพันธุ์
พอพัน
อ๋อนี่ตัวจักบาทค่ะเนี่ย
มันมันมันสิคู่หนึงสิคู่ละ ห้าร้อยนี่ล่ะกันตัวน้อยมันได้ขันคู่ไงพร้อมที่สิคลอดที่นั่นก็คู่ละหกร้อยเป็นที่ละ
อืม อ
นี่คู่ละห้าร้อยื
ม
ก็ว่านไว้ก็บ่น้อยปานใดเด้นี่ใหญ่เติบอยู่เด้
อ้าตัวใหญ่ให้
บางตัวมันฮอดสิท้องพุ่นเด้นี่
เป็นตัวผู้ตัวเมียนะ
เอาเอาเคยเลี้ยงหนูมาก่อนบ่จ้า
ตัวผู้
บ่ ว่า จะลองหัดเลี้ยง
แต่ก่อนนี่อยู่ไสค่ะอาว
ทำงานกรุงเทพ
อ๋อ
ขึ้นมา ก็เลยอยากหาอาชีพเลี้ยงหนูนี่ละ มันขยายพันธุ์เร็ว
แต่ก่อนนอนเอาหนูให้หนูหน้าเขาห่างเอาน้ำให้น้ำหน้าแหมมันมันมันออกลูกบ่ค่อยดีมันสอบมันยิ่งเป็นมัน ออกออกจังมันหายแห้งเขาไปจับไปใกล้ก็บ่ได้กัดลูกกัดหยังบัดซุ่มนี้เนี่ยโอ้สบายเลยหนูฟาร์มเพิ่นเนี่ยสบาย
หนูนี่พันธุ์หยังคะพ่อ
มันมันพอลูกลูกไส้ซื้อมาจากฟาร์มก็บ่รู้ว่าพันธุ์หยังมันจะเป็นหนูหนูพุกหนูหน้าเขาธรรมดานี่ละ
หนูพุก
อ๋อหนูพุกหนูนา
ตามมาจากฟาร์มแต่ว่าพอพันธุ์แม่พันธุ์มันตัวใหญ่เด้
อ๋อ
คือมาจากฟาร์มฟาร์มเพิ่นพอฟาร์มมันก็สิมาจากทางแถวภาคเหนือพุ่นละเพิ่นเอามา
อาวนี่ลาออกจากงานประจำแม่นบ่ค่ะแล้วมาอยู่บ้าน
ลาออกแล้ว กลับมาอยู่บ้าน
ตัวนี้เป็นตัวผู้บ่ตัวผู้ เอาตัวเมีย
ตัวนี้
เอาลงไปเอาจังเอาข้างล่าง
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้เดี๋ยวจะหาตัวเมียนะ มันมันบ่ได้แยกไว้นะเพราะว่ามันเอาร่วมกันไว้ไม่ต้อง
มีหลายบ่อมากเลยเด้อค่ะพี่น้อง
มีหนูทุกบ่อ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งทีละบ่อเด้อค่ะ เอาเบิ่งบู้อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียค่ะพ่อ
ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย ตอนเดียวมันฆ่าอย่างเดียวเลยตัวเมีย เมียร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ยังไงเท่านี้แหละมันออกลูกดี
อืมคือหลุด
ทางมัน ดึงเอาเอาไว้ก่อนเอาทิ้งไว้ทั้งทางนะ
ไปอยู่บ้านสางไหม
อาวเพิ่นลาออกจากงานประจำเด้อค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน ก็ เลือกที่สิเลี้ยงหนูเป็นอาชีพเสริมเนาะค่ะ อาว หลักๆก็คือขายของแม่นบ่ค่ะอาว
ขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ อยากมีรายได้เสริม เลี้ยงหนู เพราะมันเป็น หนูที่เลี้ยงง่าย
เลี้ยงเลี้ยงง่ายขายง่าย ต้นทุนก็บ่สูงเนาะจ้ะอาว
แม่นครับ แม่นต้นทุนมันก็บ่ สูงปานใด
เนี่ยมึงเอาเรื่องให้เพิ่นเบิ่งดู นี่ นั่น
อู้
นั่น
อันนี้อายุจักเดือนเนี่ยพ่อ
มันอยู่ กี่เดือนกว่าแล้วล่ะ เดือนกว่า ประมาณเดือนเออเดือนอยู่บ้านเดือนครึ่งพุ่นล่ะ เดือนสิบห้า
แม่พันธุ์ตัวหนึ่งนี่คลอดออกลูกออกมาทีละจักตัวนี่พ่อ
ถ้าเป็นแม่ใหม่ก็ นับจ้ะ ห้าหกเจ็ด แล้วคันแม่ก็เป็นสิบพุ่นแล้วล่ะ แต่แม่ไม่มันให้ลูกหน่อยจักหน่อยมันก็จะค่อยหลายขึ้น
อืม
หลายขึ้นไปเรื่อยๆ
พ่อพ่อคลอดลูกแล้วเนี่ยเลี้ยงมาจักเดือนพ่อจั่งค่อยได้ขายค่ะ
ประมาณ สองเดือนนี่แหละ
อืมขายตัวจักบาทค่ะพ่อ
กายถ้าขายเขาจะเอาไปเลี้ยงก็เป็นคู่คู่กระโตกระโตละสองร้อยละตัวละสองร้อยกันพุ่มซุ่มมันตัวน้อยมันแน่
ป๊าดตัวละสองร้อย
คัน ตัวละสองร้อย แล้วคันเป็นก็ถึงว่าเจ้าเห็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะก็คู่ละห้าร้อยอย่างนี้นะ
อืม
ถ้าขายไปเฮ็ดพวกไปเฮ็ดไปซ้ำแรกกับอีกอย่างหนึ่งเป็นพ่อพันธุ์เขาคือเขาคัดให้นะ
อ๋อมีหลายราคาราคาพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ก็สิต่างหากแม่นบ่ค่ะคู่ละห้าร้อย
แมนแมน แมน แมนแต่ว่าพ่อพันธุ์มันเป็นพ่อพันธุ์รุ่นรุ่นบ่าวสาวคันรุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ขึ้นไปอีกนะ
อืม
รุ่นบักใหญ่ก็ใหญ่อีหลีเด้ออยู่ในนี่ในฟาร์มเฮานี่
ป๊าดพ่อมีหนูจักโตเนี่ยพ่อฟาร์มพ่อเนี่ย
ไม่บักสองร้อยขึ้นเนื้อที่เขาแปะต้นแปะสามร้อยไปแล้วก็ร่วมไปทั้งตัวน้อยมันนำ
ป๊าด
เพราะว่าอยู่ฟาร์มมันก็มีอีกข้างในมันก็มีอีก
ทางพุ่นก็มีอีกเนาะค่ะ
แมนข้างในมีอีกฝากคอกหมูเข้าไปพุ่น
ป๊าด
ว่ามันเททอว่าท่านเลยปั่นให้เอาเพิ่นไปเลี้ยงน้ำ <laughs> นี่ก็คือกันเนี่ยนี่ก็ได้ท่อนี่ก็คือกันละนี่ มาให้เพิ่นเบิ่งให้พี่น้องมาเบิ่งน้ำ นี่ โอ้เดี๋ยวเอาไม้ไม้มาเคลียร์ก่อน เอาไม้ไม้มาเคลียร์ นี่รอนี่กันนั่นนะนั่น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 
ป๊าด
นั่นนั่น
โอ
นั่น้ นั่น เอาตีมันมันออกไปมันออก นั่นไว้นี่ลงทะเบียนไว้นี่ว่ามันออกวันที่ใด เดือนใดวันที่ใดนี่แมน
อ๋ออันนี้ อ๋อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์บ่ค่ะ
แมนก็ไล่ครับสามีแหละเขาก็ไล่เบิ่งว่า
อันนี้ยี่สิบหก
ถ้าได้เดือนหนึงเขาก็เฝ้าเอาออก
ป๊าดพ่อ
เฝ้าเอาออก เพราะว่าอยู่นี่
เดือนหนึงนี่ออกหลายคอกแท่งได้นี่
หลายเพราะฉะนั้นมันมันสามสิบกว่าแล้วอยู่นี่ก็มีทั้งในทั้งแล้วคุณก็มีอีก
อ๋อป๊าด
นั่นพ่อจะว่าเทพบวกบ่ท่านเจียนอเดียวนี่เทพทอบ่ท่าน ซึ่งได้อัน มันออกไปจดบันทึกไว้เบิ้ลละคิดไว้ทุกทาง ทุกทอ มันค่อยบ่ลืมถ้าทำเลยเดียนไปเนี่ยถ้าหาบ่พอก็แม่นออกมันสิลูกซ้อนสอง นั่นท่อนั่นซ้อนสามไม่ได้เอาออกบ่ทันนั่นน่ะ เพราะแต่มันตัวน้อยตัวน้อยเพราะว่าได้จักพออยากธุระอย่างอื่นบ่ได้เข้ามาหามัน บัดนั้นเอาเพิ่นมาเบิ่งนำมันมันออกสามแล้วสามหุ่นแล้วอยู่เนี่ยเนี่ยอยู่ท่อเนี่ยสามหุ่นแล้ว
นี่บ่ค่ะ
แม่นแต่บ่อยากเคลียร์มันดอกเพราะว่าเคลียร์มันจะกัดลูกมันบ่อยากกวนมัน
อือหือ
ท่อนี่ล่ะสามหุ่นได้อยู่ในนี่ สามรุ่นแล้วลูกมันน่ะ
มีลูกน้อยพอแดงๆพร้อมได้อพ่อ
ลูกน้อยแดงๆละก็
นี่
บอกว่า
อ
สองตัว
ที่หามือน่ะก็พอสิบ่อยากต้องมันนี่
ืม อืม
เอาว่าบ่เบิ่งล่ะ
สองตัวมานอนอยู่ข้างบน
เออ คันนั้นเขาแม่นไว้เขาตัวแม่มันสิได้ได้ทุกเถือกออกมา
อืม
เพื่อเขาหาลูกน้อยมัน พี่พาคนมาเบิ่งพี่มาบุงมาเบิ่งทางในห้อง พี่มาเบิ่งพาคนมาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งทางเจ้า
แม่นเบิดติพ่อนี่
แม่นนี่ที่มันมันออกมานี่ที่จดบันทึกไว้นี่มาด้านนี้เอามาสิ
อ๋อ อันนี้ยี่สิบเจ็ดกุมภา
อืม
อันนี้สิบสามกุมภา
อืม อืม เอาไว้แต่มันสิหลง เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งทอนี่ลองเบิ่ง
อันนี้คลอดวันที่ยี่สิบแปดมีนาเอ้ยยี่สิบแปดมกราเด้อค่ะ
พุ่นลูกมันให้เพิ่นเบิ่งอืมอืมเพิ่นแม่นเบิดเด้นั่นนั่นอืมพุ่น
ป๊าด ปื
มันบ่หน่อยๆเด้บ่หน่อยๆเด้
ด
หลายบ่
แม่น คือกันเบิดอืม
อืม
พุ่น แต่ว่าขันอยากนั่นยามยามมื้อคืนเนาะเวลาเราให้อาหารมันนี่มันจะออกมาหลายแม่นเบิดมื้อนี่ลูกน้อยแม่นเบิด
ให้อาหารมื้อละจักเทื่อค่ะพ่อ
ให้มื้อละเที่ย พ่อรอที่คำก็คือให้เลยเอามื้อละเที่ยพ่อ
อืม เป็นเกษตรผสมผสานอีหลีเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นคอกคอกหมูป่าอันนี้คอกหมูเอ้ยคอกหนู
คอกหนูคอกหนูนา
อันนี้ก็จะเป็นงัวเด้อค่ะ ถัดไปก็จะเป็นเป็ดกับไก่เด้อค่ะ กับห่าน
แต่ว่าประมาณประมาณเดือนเมษายนนี่
มาเบิ่งได้ฟาร์มตอต้นตาล
พอนี่จักสิมีใส่กันบ่มี <laughs> มันเต็มมันออกเบิดแม่นเบิดเด้อนี่ตะลูกน้อยเบิดอันยามมันขึ้นมาเบิ่งนี่ซากลากได้แล้วมันขึ้นมามันนี่ก็แม่น เดี๋ยวบันทึกไว้แม่นเบิด อันนี้ก็แม่นเนี่ยนี่ลูกน้อยคือกันอยู่บ่นี่ ลูกน้อยละหลายเพราะว่าอยู่อยู่โซนทางนี้พอคัดแม่พันธุ์เอาไว้เบิดบางทีลูกน้อยหลายซุมบ่ทันได้มีลูกก็เหลือบ่กี่บวก
อันนี้มันมีสองรุ่นเด้อ อันนี้มีสองรุ่น
อืม
อืม เป็นแต่สะอ่อนให้
นี่มาเกาะ มีสองรุ่น
หืม
มีสองรุ่น
ลูกไงมันเนาะลูกมันต้นอันนี้ตัวผัวตัวตัวผัวตัวเมียลูกมันอยู่ในนั้นล่ะรุ่นเดียวกันล่ะ
อืม
อืม นั่นล่ะ
อืม
น้องจะดึงให้เบิ่ง ก็อันนี้มันทับลูกไม่ดีเนี่ย คุณ มันยังทับลูกมัน
อืม
ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ นั่นนั่น
โอ้
เดี๋ยวครับ ทำไม
อ
นั่นนั่นืนั่นนั่น
ม
เกือบสิบตัว
เอา
ปื๊ด
นี่ทุกบวกเนี่ยนี่ไม่ธรรมดา เอาเข้านี่เลย
เอาเป็นจั่งใดจ้ะมาเบิ่งฟาร์มเพิ่นแล้ว
ก็สนใจอยากเลี้ยงอยู่
เนี่ยมันนอนแบบที่ยังไม่ตายนะ มันจะเงียบไปเบิ่งเงียบออก นั่น นอนเนี่ยน่ะนอน อะปากก็ว่ออยู่นั่นแหละตัวแม่ก็ได้ มันนอนบนมันตายปากยังยบยับอยู่ นอนยังทาสบายเลยมันก็ได้
อันนี้อันนี้คือสิเชื่องเนาะนี่เนาะ
อืม
เอามีหนูน้อยตัวนั้น
เออนั่นละ ลูกมันมันกบลูกมันลูกบ่หลายตัวลูกแม่นี่ ลูกบ่หลาย
อืม
อันนี้อันนี้ก็จะมีลูกอยู่ นี่เออ นี่อยู่อยู่ดีกว่าอยู่นี่ นี่
เอ่อกุมภา
นี่อยู่
เดือน
นะ มึง อึ๊บ
หยุดหยุดหยุด
น่ะ
อืม
บ่เห็นติ มันตัวนี้มันหนัก อ๋อ นั่นนั่น ตัวนี้บ่หลายปานใด
อ
หืกเจ็ดตัวอยู่ที่นี่ละพอพันแม่พันก็ได้ตัวขนาดนี้ละ
ม พาดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวใหญ่แฮง
แม่นนั่นนั่นนั่น นั่น ลูกตัวนี้เติบแล้ว หนูเอาไปจับหางไว้อยู่หนูเพิ่น เบิ่งแง่ หนูแม่น่ะตัวนี้มันท้องแล้วเนี่ยจอยตัวนี้ มันท้องแล้วตัวนี้
เบิ่งแบบใดพ่อว่ามันท้องจ้ะ
พ่อก็เบิ่งว่าเบิ่งอันอวัยวะเพศอวัยวะเพศมันนั่นล่ะ
คันพี่น้องสนใจนี่ให้มาบอกบอกพิกัดฟาร์มเนี่ยค่ะพ่อ
ฟาร์มก็การฟาร์มคือบ้านห้วยบงตำบลโนนเมี่ยงล่ะอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นฟาร์มของตัวต้นตาลล่ะ เลี้ยงหมูป่าน้ำเลี้ยงหนูนาน้ำ เลี้ยงงัว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นี่ล่ะเฮ็ดหลายๆอย่าง
ครบวงจรอีหลีค่ะอันนี้งัว
ว่าตัวนี้งาม
มันมอได้มาเสียไปจังนี้ ตัว เปิดดูกรงเล็บดีกรงนี้ดี กรงนี้กรงนี้
นี่แหละ
มันมันหลายคนบ่นั่นบ่มันเลย
มันกงใหญ่เด้ตัวนี้มันกงใหญ่
เจ้ากรงนี้ เออเอากันเอาเอา
โอ้ตัวนี้มันกงใหญ่
มันช่วยกันนะช่วยกันนะ โอ้ เดี๋ยวก่อนเออ อันนี้นั่นเดี๋ยวยานยานเลย อันนี้เก็บเทื่อนึงเลย เนี่ยก็ ซ่อนถึงมาเลย อ๋อนี่มันล็อกนี่มันล็อก